สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ยู อี ซี นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการกระจ่างนะครับผมตัวละครอูซบนะทุกคน เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีการทำตัวละครกระจ่างเนี่ยทำยังไงกันนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็จะทำอูซบ New World หรืออูซบโลกใหม่นะครับขึ้นกระจ่างนะครับ เปลี่ยนจากระดับ S เนี่ยกลายเป็น S บวกนะครับทุกคน การที่เราจะทำตัวละครกระจ่างได้เนี่ย เราจะต้องยกระดับตัวละครขึ้นระดับสองนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะต้องทำการปลุกตื่นทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ก็คือปลุกตื่นให้เป็นดาวแดงด้วยนะครับทุกคน อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ยกระดับอูซบไปแล้วหนึ่งขั้นนะครับผม และผมก็เตรียมอูซบโลกใหม่ไว้แล้วอีกสองตัวนะครับ เพื่อที่จะทำการยกระดับสองนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ทำการกดยกระดับเลยนะครับผมแล้วก็เลือกเอาอูซบใส่ไปเลยนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็เตรียมวัตถุดิบวิญญาณสงครามไว้ด้วยนะทุกคน สองร้อย อันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นวัตถุดิบในการทำกระจ่างนะทุกคนอีก อ่า หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็เราทำการยกระดับไปเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ นะ ตอนนี้ก็กลายเป็นยกระดับบวกสองแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราก็กดที่คำว่าการเติบโตนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะมีขึ้นคำว่ากระจ่างนะครับ เห็นไหม กดเข้าไปนะครับ นี่มันจะให้เราใช้พรมแห่งการรู้แจ้งเนี่ย หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ เพื่อทำการกระจ่างนะครับ นี่จะเปลี่ยนจากระดับ S เนี่ยกลายเป็น S บวกนะครับผม อ่า เราก็กดกระจ่างไปเลยนะครับ ใช้เงินไปอีกหนึ่งล้านนะครับผมนะ โดยประมาณ กดไปเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ทำการกระจ่างแจ้งแล้วนะครับผมเมื่อเราทำการกระจ่างเสร็จนะครับผม ตัวละครที่ทำการการกระจ่างเนี่ยก็สามารถใส่อาวุธของกัปตันได้นะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็ทำการกระจ่างเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน โอเคครับผม ต่อไปจะเป็นการปลุกตื่นนะครับผมขั้นที่หกนะครับผมทุกคน อ่า ก็คือเราจะต้องมีหินปลุกตื่นเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยอันนะทุกคน แล้วก็มีตัวละครอูซบหรือว่าหุ่นฟางก็ได้นะทุกคน สี่ตัวนะครับ คงไม่มีใครเอาอูซบมาทำหรอกนะครับผม ที่แน่ๆส่วนมากก็จะเป็นหุ่นฟางนะครับทุกคน อ่ะ เตรียมให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผมทุกคน สี่ตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกดปลุกตื่นไปเลยนะทุกคน อืม เรียบร้อยนะผมปลุกตื่นสำเร็จนะครับผม ตอนนี้ก็ทักษะที่ตื่นขึ้นถูกเปิดใช้งานแล้วนะ ก็คือเอฟเฟกต์ skill สุดท้ายของอูซบนะครับ เพิ่มเป็นขั้นที่หกแล้วนะครับ แถมบวก speed ให้กับเราอีกห้าด้วยนะทุกคนเห็นไหม ตอนนี้ก็อูซบกลายเป็นดาวสีส้มเรียบร้อยนะทุกคน อ่ะ เรามาดูที่ทักษะนะครับผม นี่นะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมคิดว่า โอ้โห อูซบนี่เวลา arena ปุ๊บนี่ ยิงลด speed อีกฝั่งนี่ ค่อนข้างโกงมากเลยนะทุกคน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับผมสำหรับการ ทำกระจ่างแจ้งนะผมแล้วก็ปลุกตื่นขึ้นขั้นที่หกนะทุกคนก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากทุกคนคิดว่าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับทุกคน วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันกับคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย